สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อข่าวดีของคุณและเรื่องที่คุณต้องระวัง แปดดาบ King of Swords Two of Wands Hermit 10ดาบ โอเค Perseverance Clear your energy โอเค ข่าวดีของคุณเนี่ย จะบอกว่า ถ้าคุณกังวลเรื่องอะไรอยู่นะ ไม่ต้องกังวล ตัดความกังวลออกไป นะคะ เพราะว่าสิ่งต่างๆ เรื่องร้ายๆ มันกำลังจะจบลง มันกำลังจะหายไป คุณกำลังจะเคลียร์ กำลังจะจบสิ้นบางสิ่งบางอย่าง ไอ้เรื่องอะไรที่มันแย่ๆ เรื่องอะไรที่มันไม่ดีอะค่ะ เดี๋ยวมันจบ เดี๋ยวมันเคลียร์ได้ คุณไม่ต้องคิดมาก เพราะตอนนี้คุณคิดมากไป คุณก็ปวดหัวเปล่าๆ คุณกังวลไปก่อนล่วงหน้ามันก็ไม่ช่วยอะไร แล้วพอถึงเวลาจริงๆนะ พอถึงเวลาที่ทุกอย่างอ่ะมันจบลง ความวุ่นวายหรือความ ยุ่งยากต่างๆปัญหาต่างๆในชีวิตของคุณเนี่ยมันจบลงไปอะแล้วคุณจะมาย้อนนึกเสียดายทีหลังว่าตอนนั้นคุณไม่น่าจะมาปวดหัวเลยมันก็ไม่ได้มีอะไรนี่นาอะไรอย่างเงี้ย ความจริงแล้วทุกอย่างมันแบบมันไม่ได้มีอะไรมากมันถึงเวลาของมันมันก็หายไปเองถึงเวลามันก็เคลียร์ไปในตัวของมันเองถึงเวลาปัญหามันก็จบของมันเอง แต่ตอนนั้นคุณแบบปวดหัวมากเครียดมากกังวลมาก ซึ่งมันเสียเวลาชีวิตไปเปล่าๆทำลายความสุขของตัวเองไปเปล่าๆนะคะ เราไม่รู้หรอกว่าเราจะ ช่วยคุณได้มากแค่ไหนคือเราบอกคุณได้แค่ว่าให้คุณปล่อยวางให้คุณไม่ต้องกังวลคุณไม่ต้องคิดมากเพราะเดี๋ยวทุกอย่างมันจะจบทุกอย่างมันจะเคลียร์ทุกอย่างไอ้ปัญหาต่างๆของคุณมันกำลังจะหายไปแล้วมันกำลังจะจบแล้วคือเราก็บอกได้แค่นี้แต่ตัวคุณน่ะคุณจะเชื่อแค่ไหนหรือว่าจะทำตามคำที่เราบอกได้มากแค่ไหนเนี่ย อันเนี้ยมันก็เป็นเรื่องของคุณบางคนฟังแล้วโอเคอาจจะรู้สึกดีขึ้นแต่ลึกๆก็ยังไม่เชื่อลึกๆก็ยังกังวลอยู่ดีก็ยังเก็บไปคิดอยู่ดียังกลับไปกระวนกระวายอยู่ดี หรือบางคนก็ ต่อให้บอกยังไงบอกว่ามันจะจบมันจะสิ้นมันจะดีขึ้นนะมันจะทุกอย่างมันจะ ผ่านพ้นไปนะ ก็ยังอดคิดมากไม่ได้อยู่ดีอันเนี้ยเราก็เกินกำลังที่จะไปช่วยแล้วเพียงแต่ว่าเรารู้สึกว่าตอนเนี้ยคุณรู้สึกเหมือนไม่เป็นตัวของตัวเอง ทำอะไรไม่ได้ดั่งใจรู้สึกกดดันรู้สึกเครียดรู้สึกกังวลแล้วก็เหมือนโดนควบคุมนะคะ บางคนต้องอยู่กับคนที่ตัวเองไม่ได้รักไม่ได้ชอบประมาณว่ามันหมดความรู้สึกไปแล้วแต่ว่าจะเลิกลาก็เลิกไม่ได้จะทิ้งก็ทิ้งไม่ได้บางคนอาจจะแบบไปเจอคนใหม่แล้วแต่ว่าคนเก่าเนี่ยก็ยังเลิกไม่ได้คนเก่าก็ยังทิ้งไม่ได้ หรือบางคนอาจจะอยู่ในสถานการณ์อะไรที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกอาจจะไม่ใช่เรื่องความรักก็ได้นะคะอาจจะเป็นเรื่องงานในที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยพูดมากก็ไม่ได้ ไม่มีสิทธิ์มีเสียง พูดอะไรไปก็ไม่มีคนเชื่อไม่มีคนฟังแต่คุณเชื่อเถอะความอดทนของคุณน่ะขอแค่คุณอดทนช่วงเนี้ยไม่ต้องพูดไม่ต้องทำอะไรนะคะแล้วก็ไม่ต้องคิดมากด้วย ให้เรื่องที่คุณต้องระมัดระวังอ่ะคือเรื่องความคิดแล้วก็เรื่องของคำพูด แค่นั้นอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆเรื่องบางอย่างรู้แต่ก็ไม่จำเป็นต้องพูดออกไป เรื่องบางอย่างไม่จำเป็นต้อง อวดฉลาด ทำเป็นไม่รู้บ้างก็ได้ หรืออยู่นิ่งๆเงียบๆไปนะคะไอ้ความอดทนความพยายามของคุณอ่ะมันไม่สูญเปล่าหรอก มันจะเป็นผลดีกับตัวคุณมากกว่า แต่ถ้าคุณพูดอะไรออกไปอ่ะมันอาจจะส่งผลเสียกับคุณมากกว่าด้วยซ้ำ อีกไม่นานนะคะอีกไม่นานหรอกคุณจะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาของชีวิตนี่คือข่าวดีไอ้อะไรที่คุณรู้สึกว่ามันหนักหนาสาหัสอะไรที่มันเป็นแบบปัญหารุมเร้าอ่ะเดี๋ยวคุณจัดการได้หมดแหละคุณผ่านไปได้หมดแหละเดี๋ยวทุกอย่างมันจะค่อยๆละลายหายไปมันจบมันสิ้นแน่นอน ในเร็วๆนี้ด้วยไม่นาน ช่วงนี้แค่ประคับประคองตัวเองไปก่อนนะคะ เรื่องงานจะบอกว่ามีโอกาสก้าวหน้านะคะมีโอกาสที่จะ เติบโตก้าวหน้าหรือถ้าใครคิดที่จะขยับขยายอะไรอย่างเงี้ย คุณจะ มีช่องทางมีลู่ทางหรือว่าคุณอาจจะไปได้ข้อมูลได้ connection ได้ รับข่าวสารอะไรบางอย่างมาทำให้คุณเห็นช่องทางเห็นลู่ทางในการเติบโตในการขยับขยายในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะส่วนใหญ่เนี่ยเรารู้สึกว่าจะเป็นในเรื่องของการงานมากกว่านะ มีคน สนอกสนใจมีคนให้ความสนใจคุณมากขึ้น และถ้าใคร คิดที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศหรือไปทำงานต่างประเทศ หรือมีแนวโน้มที่จะทำอะไรเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษา มันจะดีกับตัวคุณมากๆหรือถ้าใครกำลังรอวีซ่า กังวลว่าเอ้ยวีซ่าจะผ่านไหมจะได้ไปไหม มีโอกาสสูงที่จะได้ไปมีโอกาสสูงที่วีซ่าจะผ่านนะคะขอเพียงแค่ว่าคุณไปอ่ะคุณไปคุณตั้งใจไปเรียนอย่างเงี้ยมันไม่มีปัญหา แต่ถ้าไปทำงานมันก็จะมีสองแบบ คือไปทำงานแบบถูกต้องกับไปทำงานแบบไม่ถูกต้องถ้าไปทำแบบไม่ถูกต้องอันเนี้ยอาจจะ ยุ่งยากหรือว่า มันอาจจะไม่สมหวังนะ แต่ถ้าคุณทำถูกต้องทุกอย่างและทำด้วยความจริงจัง ทำแบบจริงใจ เนี่ยโอกาสที่จะ สมหวังมีสูงโอกาสที่วีซ่าจะผ่านมีสูงถ้าคุณไปแบบถูกต้องถูกกฎหมาย แต่ถ้าไม่ถูกก็มีโอกาสที่จะแบบ โดนจับ โดนส่งกลับ โดนถอนวีซ่า แล้วก็อาจจะ โดนแบล็คลิสต์อะไรแบบนี้ด้วยนะคะ เพราะว่ามัน เวลาไพ่เนี่ยมันดูเหมือนกับว่าถ้าดีก็คือดีเลยถ้าคุณทำถูกต้องอะ ถ้าคุณทำทุกอย่างถูกต้องไม่มีอะไรผิด มันจะส่งผลดีกับตัวคุณทันทีเร็วๆนี้ สิ่งที่คุณทำ ไม่ว่าคุณทำอะไรมันจะส่งผลกับตัวคุณแบบนั้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำถูกต้องคุณทำดีคุณก็จะได้ดีแต่ถ้าคุณทำผิดถ้าคุณไปแบบผิดกฎหมายถ้าคุณ มีเล่นตุกติกหรือทำตั้งใจจะเข้าไป แบบ ไม่ถูกต้องอ่ะ พูดง่ายๆนะคะก็ อาจจะส่งผลเสียกับตัวคุณเองได้ แทนที่จะเป็นข่าวดีมันก็จะกลายเป็นข่าวร้ายของคุณได้เหมือนกันแต่ช่วงนี้มันก็ค่อนข้างโดดเด่นกับคนที่ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลหรือว่าต่างชาติต่างภาษา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือแม้แต่เรื่องของความรัก บางคนจะได้คู่หรือได้พบเจอคนที่ถูกใจได้เจอมิตรภาพดีๆอะไรอย่างเงี้ยจากการเดินทางไกลจากการไปท่องเที่ยวหรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติ เข้ามา ทำความรู้จักมี connection กันหรือบางคนอาจจะเจอจากสื่อโซเชียลแต่ถ้าได้เจอจากสื่อโซเชียลอย่างเงี้ยก็ค่อยๆดูนะดูไปดีๆเพราะว่าคนดีมันก็มีแต่คนที่ไม่ดีนะคะพี่มิตรอย่างเงี้ย ก็มีเหมือนกันสแกมเมอร์ดูให้ดีๆแต่ก็ต้องบอกว่าคนดีคนจริงๆอ่ะมันก็มีเหมือนกันนะคะและโอกาสที่คุณจะเจอมิตรภาพที่ดีก็มีเหมือนกัน อ่ะโอเคนะคะจบการอ่านไพ่แล้วขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ